ได้
วันนี้ มาตัดผมนะครับ ช่างอยู่ประจำบ้านนี่แหละ <laughs> ช่างประจำบ้าน ทำอาหารเสร็จแล้ว ไปเก็บผักเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ผมยาวแล้ว
ต้องไหนต้องมาคนกัน
ทรงแบบ ตำรวจทหารอ่ะ
แต่เราไม่ต้องขาว
ขาวก็ได้ เพราะว่า2-3 เดือนก็คืนได้แล้วเนาะ
เขาปิดเลยเด้เขาไม่ได้ออกเลยคนในบ้านเขาไม่ให้ออกนะ
หรือว่าเบอร์หนึ่งก็ได้ เอาแบบเหลือ
คล้ายๆล็อกดาวน์แบบล็อกดาวน์ไม่ใช่นะปิดหมู่บ้าน
ได้ไหมเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งก็ได้ไม่ต้องขาว เบอร์หนึ่งข้างบนแต่งเอาแบบ
บอกแล้วให้ไปซื้อให้โอกาสไปซื้อของมาตุนไว้
บุรีรัมย์
หมู่บ้านเขาก็บอกอยู่แต่ว่าจะไม่ออก
อันนี้ช่างประจำบ้านนะครับตัดผม ช่างยอด
ไม่ตัดให้ใครหรอกพวกตัดเอง
ตัดเฉพาะในบ้านสมาชิกในบ้าน
1 2 3
ตัดให้ยายเท่าตัดให้ลูกชาย ตัดตัวเองตัวช่างเองให้เมียตัดให้
ขึ้นไป
ก็ลืมย้อม ปกติก่อนตัดย้อมก่อน ย้อมผมสั้นติดยาก
ของมีตัดมีอะไรเนี่ยของตัดทุกอย่างมาโฆษณาดิ5 ขวดโปรโมชั่น5 ขวด1,000น่าซื้อนะ ดีกว่าพวกที่พี่ยอดซื้อมาเนี่ยเขาบอกย้อมมาติดเนื้อแต่ว่าล้างออกแต่ตรงเนื้อล้างออกแต่ผมติดที่เองนี่มาใช้
ไอ้งวดก่อนที่เอามาใช้ก็ติดดีนะ โบกไว้แต่ประมาณน่าจะเกิน15 นาทีปุ๊บมันจะคันหัวจิ๊กๆต้องรีบล้างออกเลย
แต่ว่าแต่ผมมันไม่เสียผมไม่เสีย จิบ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 เพียงหายจิบจิบเพียงหายเพียงหายจะไม่ขึ้นไม่มองเองเนาะปานันแกงไปฟาดไม้โอ้เจ็บโอ้เจ็บเข้าเดินไม่ได้ป้าเดินไม่ได้ ขาหักเลย ขาหักเลยโอ้เจ็บเดินที่ปากเสีย
วันนี้ลูกค้าขายของ ทางออนไลน์ ได้เมื่อวานได้ขายโซลาร์เซลล์ไป10 ชุด แล้วได้ขายกระเป๋าไป5 ใบ กระเป๋าสะพายข้างเท่ๆสินค้าทุกอย่างลดครึ่งราคาหมดแต่หมดแล้วหมดเลย ขายแบบสินค้าราคาประหยัดครับ25 วัตต์ติดลูกค้าบอกขอดูของหน่อยเดี๋ยวจะไปขายดูผมซื้อมาติดตัวรอบบ้านแล้ว พัดลม18 นิ้วของซันซิโร่ของดีครับขายครึ่งราคาเหมือนกัน ปกติราคา1,890 บาท ตอนนี้ยังมีสินค้าอยู่ ราคา990 บาท พัดลม ฝากบ20 นิ้วหมดสต็อกครับ หมดโปรเรียกหมดโปร เดี๋ยวโปรใหม่มาเนี่ยน่าจะราคาน่าจะ up ขึ้นเสียดายนะ ลูกค้าที่ตัดสินใจช้านะ บอกเสียดาย ผมเองก็ยังเก็บไว้ใช้ได้แค่ตัวเดียวเอง ลูกค้ามาเอาถึงบ้านเลยเอาหมดเลย กระตุนกระตุน
บ่รับบ่รับ
เขาไม่ได้นึกเลย3 ตัวเป็น7 2 7
2 7ไม่รับเหรอ <laughs>
ซื้อ 7 2 2 7อย่างเดียว บ่ได้ซื้อนะซื้อ727คุณน่ะไม่ได้นึกได้ทะเบียนรถนึกดูสองตัวนู้นน่ะเป็นผู้ซื้อแต่เขาอ่ะพอได้ซื้อ หนูซื้อตลอดได้หนู
ตัดผมนี่ใส่หมวกเซฟไว้ใช่ไหมโอ้ยนึกว่าหมวกเซฟนึกว่าหมวก safety เป็นหมวกลาด้วยนะหมวก safety <laughs> เอาหมวกก่อสร้างแหละหมวกทำไมล่ะ
ออกแล้วนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไล่อยู่นี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
นอนข้างนอกนอนเปรย์
เดี๋ยวไปดูตอนตัดเสร็จอีกทีนึงก็ได้ไปถ่ายโซลาร์เซลล์ของจริงตรงนั้นหน่อยสัก
ข้างหน้าเลยกองลัง
อันนี้กล้องหน้า ไม่กล้องหลังกล้องหลังถ่ายกล้องหลังเลย นี่ ไปดูไอ้ตัวแผ่นมันอ่ะ25 วัตต์อ่ะนั่นแหละ25 วัตต์ เวลานั้นจะได้ส่ง คลิปสั้นๆไม่ต้องยาวนะ ไม่เกิน5 นาทีอ่ะนั้นตอนนั้นอธิบายด้วยนี่คือแผ่น
อันนี้คือแผ่นโซลาร์เซลล์แผ่นดูดความร้อน
โซลาร์เซลล์ โดนแดดทั้งวัน
อันนี้ต้องตากเจอแดดทั้งวัน
25 วัตต์เนี่ยอันนี้ราคาประหยัด
25 วัตต์อันนี้ตัวกระจายแสงสว่าง
สว่างลงรถได้ อันนั้นสปอตไลท์ เป็นหลอดไฟสปอตไลท์เมื่อกี้เป็นแผ่นโซลาร์เซลล์ เนี่ยติดตั้งเกือบรอบบ้านเลยถ่ายมา กลางคืนมันก็ คุณภาพตามราคานะครับ วัตต์25ก็พอได้ครับ ครับผม ติดลงรถนะครับ มีลูกค้าทักมาเรื่อยๆแต่โซลาร์เซลล์มันต้องรู้ข้อมูลรายละเอียดเนื่องจาก
อันนี้15 วัตต์ป่ะนี่อันนี้15 วัตต์อันนี้รุ่น15 วัตต์
15 วัตต์ราคาประหยัดแต่15 วัตต์หมดแล้วเหลือแต่20เหลือ25เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิด เดี๋ยวตั้งกล้องมา ให้เห็นหน้านะเพราะว่าคลิปแต่ละ เห็นหน้าไหม ตรงไหม นั่นแหละ โซลาร์เซลล์รุ่นประหยัดรุ่นทดลองแต่พูดถึงว่า
เขา อยากคิ้วใส่ยายเถาเออโอ้
ไปใส่ ที่โรงนา ใส่ที่โรงนาแล้วก็ใส่ตรง หน้าโรงรถหน้าบ้านประมาณนี้ คุณภาพสมราคาครับผม ราคา249
มันสมควรเก็บที่จริงหนูไม่น่าร้องหนูทำเอง
25 วัตต์ ครับ ที่ถ่ายคลิปให้ดูครับของจริง ไม่ผิดหวังหรอกครับ ผมใส่ลงรถกับหน้าบ้านเราไม่ต้องเปิดไฟ แต่ว่า <coughs> จะถามว่าสว่างมากไหมมันก็ไม่มากพอใช้ได้ ถ้าอยากสว่างมากมันก็ต้องวัตต์สูงขึ้น45 วัตต์65 วัตต์ ถ้าสว่างมากก็300 วัตต์นะครับ สว่างมากแต่แบบนั้นมัน เนื่องจากว่า มันต้องสมมติว่าเราตั้งหน้าบ้านมันก็ไม่ดีครับ มันจะไปรบกวนบ้านอื่น ถ้าเราตั้งบ้านเราอยู่ส่วนตัวเดียวๆเราตั้งอยู่โรงรถตั้งหน้าบ้านอย่างนี้ได้300 วัตต์มันสว่างเกินไป ต้องถ้าจะสั่งซื้อต้องดูว่าความเหมาะสมที่เราจะใช้ เราใช้พ
มันจะล่ม
อให้มองเห็นหน้าบ้านเนี่ยก็ประมาณสัก
บ่หอมแล้ววิ่งหนี
45 วัตต์65 วัตต์ก็น่าจะพอครับ แล้วก็ราคามันก็ไม่แพงด้วย
ดูใครไปจะขี่บึนบึนไปแล้วด้วยนะ
25 วัตต์ก็ 249 รวม
บึนบึนด้วยนะ
ยายปื้อเล่นโทรศัพท์ไม่รู้ยายปื้อไม่ไปแล้วก็ปูปิดประตูแล้ว
ค่าส่งก็ 313 บาท จนถึง วัตต์สูง300นะครับ300 วัตต์300 วัตต์ ราคาอยู่ที่ 1,199 บาท ก็ลดราคาก็ลดมาตามวัตต์นะครับ ก็สนใจกี่วัตต์ก็ทักมาได้ก็จะได้เช็คราคาให้ ว่าสินค้าโรงงานครับ ลดครึ่งราคาคือหมดแล้วหมดเลยผมก็ ต้องลูกค้าต้องแจ้งมาก่อนว่าต้องการกี่วัตต์แล้วผมจะเช็คราคาให้หรือยังมีเหลือหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่างเงี้ย ครับ ปิดก่อน เอามาดูฝีมือช่าง เสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้วเอามาดูดิวนดูรอบดิ ไม่ตัดรับจ้างนะตัด ได้เฉพาะ ในบ้านได้ โอเคเจ้าถูกใจ ช่างประจำตัว เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ตัดผม ไม่มีอะไรมากมายไม่มีอะไรทำ ว่างอย่างเดียวครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนสวัสดีครับ